วันนี้วันดีพามาทำขนมสามชั้นนะคะ นี่คือแป้งของไอ้ขนมสามชั้นนะคะ ใส่แค่ครึ่งถุงนะคะ เพราะว่าครึ่งถุงนี้สามารถใช้ทำได้ประมาณ3ถาด ขนาดกลางนะคะ แล้วก็กะทิ3กระป๋องนะคะกะทิ3กระป๋อง แล้วเดี๋ยวน้ำตาลมาดูกันค่ะว่าใส่เท่าไหร่ น้ำตาลก็ใส่ประมาณ ถ้วยครึ่งนะคะ น้ำตาลใส่ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาใบเตยไปทำเป็นสีขนมชั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาตัดไปประมาณ 4-5 ก้านแล้วไปปั่นกันค่ะ แบ่งแป้งเป็น2ส่วนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำ ใบเตยใส่ ถ้วยนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้2สีนะคะ นี่สีเขียวอ่อน แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในกล้องเพราะว่าสีมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แล้วนี่เป็นสีขาวนะคะ เพิ่มน้ำใบเตยเข้าไปประมาณ1/4ถ้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำในนี้ประมาณ1/4ถ้วยนะคะ มันจะได้แป้งจะได้เสมอกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะนึ่งชั้นแรกนะคะ พลาสุกแล้วเราก็จะมาใส่ชั้นที่2กัน ชั้นสุดท้ายนะคะทำขนมชั้นด้วยวันนี้ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งไปใ
ก็ทาสีห้องไอ้ทาสีห้องนอนไง
ห้ดู ชั้นที่4 ค่ะ
สี สีห้องนอน
ขนมชั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดออกมาแล้วถ่ายรูปให้ดูว่าเป็นลักษณะแบบไหน